โอ้
เฮ้ย
โห โอ้
เฮ้ย
เออเออ
ออกสเต็ปลวดลายไม่มีใครเทียบเท่า โอ้สุดยอดสุดยอด
เออ
เล่นแอโรบิก
ห้ากุมารกลับมาแล้ว
เอาพอได้แล้ว
พี่จงขุย
มานี่มา
พี่จงขุยพี่จงขุย
พี่จงขุย
อืม ทำตัวให้ดีข้าดีใจมากที่พระเจ้าหายแล้วคราวนี้บอกได้แล้วใช่ไหม
ได้พี่จงขุยพวกข้าตามจื่อยานไปถึงบ้านคู่บ่าวสาวและพวกข้าก็เห็นนางเปลี่ยนร่างเป็นท่าน
อ๋อ
เรากำลังจะรีบกลับมาบอกท่านแต่เราก็ถูกนางเจอตัวแล้วก็ถูกจับตัวเอาไว้ก่อน
อ๋อ
เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นี่แหละ
ฮะมาทำอะไรกันนะ
เอาล่ะ เพื่อเห็นแก่เสี่ยวซุย ข้าตกลงก็ได้แต่ข้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อ
เงื่อนไขอะไรว่ามา
เมื่อถึงเวลานั้น ไม่ว่าข้าจะถามอะไร เขาจะต้องตอบข้าทันที แต่ไม่ต้องกลัวไปข้ารู้มารยาทดีไม่ต้องลำบากใจ
ได้ ข้าตกลง